พระเทวทัตเป็นภิกษุในสมัยพระโคดมพุทธเจ้า ทรงเป็นโอรสของพระเจ้าสุปปพุทธะ กษัตริย์ผู้ครองกรุงเทวทหะ แห่งแคว้นโกลิยะ ท่านจึงมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้า ท่านได้ออกบวชพร้อมกับพระอานนท์และพระอนุรุทธะ แต่ด้วยความอิจฉาริษยาที่มีต่อพระพุทธเจ้า ทำให้ท่านกลายเป็นคนที่ร้ายกาจ หยิ่งยโสและเห็นแก่ตัว และได้กระทำเรื่องที่ไม่สมควรต่อพระพุทธเจ้ามากมาย ตั้งแต่เมื่อครั้งพระพุทธโคดมยังเป็นพระโพธิสัตว์ ตลอดถึงในปัจจุบันชาติ พระเทวทัตก็ยังคงประพฤติผิด ถึงกับกระทำอนันตริยกรรม คือทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห้อพระโลหิต และได้ยุยงหมู่สงฆ์ให้แตกกัน แม้ต่อมาพระเทวทัตจะได้สำนึกผิด แต่เป็นการสำนึกผิดเมื่อช้าไป จึงได้ถูกธรณีสูบลงสู่อเวจีมหานรก หน้าวัดเชตวันมหาวิหาร แต่เนื่องจากพระเทวทัตเคยบำเพ็ญบุญบารมีมาแล้วในอดีตชาติมากนับประมาณ ประกอบกับเห็นถูกต้องตรงสัมมาทิฏฐิก่อนจะสิ้นใจ กลับสำนึกผิด มอบถวายกระดูกคางเป็นพุทธบูชาในวินาทีสุดท้ายก่อนถูกธรณีสูบ ทำให้พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ด้วยเหตุนั้นว่า เมื่อพระเทวทัตสิ้นกรรมจากอเวจีมหานรก จะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคต เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆ อีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ